คือตอนแรกก็คุยกับพี่พสวทว่าแบบเตรียมตัวยังไงแล้วบอกว่าจี้อาจจะไปสเปนนะแล้วพี่เขาบอกว่าคนสเปนอารมณ์ดีดีเลยแล้วจี้ก็แบบจริงเหรอวะ
ทุกคน friendly มากค่ะ คนสเปนนี่คือแบบ you จะทำแลบได้ไม่ได้ you joy เปิดเพลงกันหนูก็เต้นในห้องแล้วเขาก็แบบเฮ้ย you บอกเป็นคนสเปนมาก you เต้นได้ทุกที่เลยหรือว่าใช่ค่ะใช่หนูแบบหนู happy มากแล้วก็ทำแลบก็โอเคแบบทุกคนแบบช่วยกันเลย
ครับผมอุ้มไม่ต้องตื่นเต้นนะลูก เอาอย่างนี้เลยประสบการณ์ครั้งนี้ให้เล่าเลยครับว่าที่มาที่ไปก่อนที่จะไปทำวิจัยที่ต่างประเทศในครั้งนี้ครับ เป็นไปยังไงครับ เดี๋ยวเอาจีจี้ก่อนเลย
ก็ตอนแรกก็เริ่มต้นมาทำทำฝึกงานกับอาจารย์จงดีบูรณชัยค่ะ
ครับ
แล้วก็เริ่มเข้ามาตั้งแต่ปีสาม
อืม
อาจารย์ก็บอกตั้งแต่เนิ่นๆว่ามันมีทุนของพสวทนะที่จะให้ไปทำวิจัยระยะสั้นสี่เดือนหนูต้องวางแผนว่าหนูจะไปเทอมไหนอะไรแบบนี้หนูก็เลยวางแผนว่าจะไปปีสี่เทอมสองหลังจากนั้นก็ทำแลบนู่นนี่ที่มอให้เสร็จอะไรประมาณนี้ค่ะ
คือจี้นี่เป็นเด็กพสวทอยู่แล้ว คือตั้งแต่มปลายเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ หนูเพิ่งเข้ารับตอนปีหนึ่งค่ะ
อ๋อโอเคก็คือเป็นเด็กพสวทแล้วก็มีทุนอยู่แล้วอุ้มอะครับเป็นยัง
ใช่
เหมือนกันค่ะ
ไงบ้าง
เป็นนักศึกษาทุนพสวทแต่ว่าหนูอะจะต่างกับจี้ก็คือ ตอนแรกหนูทำแลบเกี่ยวกับ electrochem ค่ะ แต่ว่าอาจารย์หนูเขาย้ายจากสวีเดนไปฮ่องกงแล้วก็ทำให้ไม่สามารถไปได้ แล้วก็พอดีว่าสนใจด้านงานจีจี้ด้วยก็เลยแบบไปกับจีจี้
ครับผม
ใช่ค่ะ
ทีนี้พอเรารู้ว่าไปสเปนในยุคที่เป็นโควิด สิบเก้า วันนั้นกลัวอะไรบ้างไหมครับมีวิตกกังวลอะไรบ้างไหมว่าที่นู่นจะเป็นยังไงหรือว่ามีการเตรียมตัวยังไงบ้าง
ค่ะก็ตอนนั้นตอนที่ขอหนังสือ invitation จาก professor ต่างประเทศอะค่ะก็มีข่าวโอไมครอนมาแรกๆเลยตอนแรกคิดว่าโควิดจะเงียบไปแล้ว
อืม
เหมือนมีโอไมครอนมากระตุกอีก
ครับ
ก็เลยแบบคุยกับอาจารย์ดวงดีว่าอาจารย์คะเอายังไงดี
อืม
<laughs> แล้วก็
อาจารย์ก็ว่าไงบ้างครับ
อาจารย์บอกว่ารอติดตามข่าวเรื่อยๆสักทุกอาทิตย์อะไรแบบนี้
อืม
สุดท้ายก็ตัดสินใจไปอยู่ดี
ครับ
เพราะว่ามันก็ยังมีวัคซีนป้องกันแล้วบางส่วนมียาแล้วอย่างน้อยมันก็ไม่ใช่โควิดครั้งแรกอะไรแบบนี้ค่ะ
อืม แล้วตอนนั้นเราฉีดวัคซีนหรือยัง
ตอนนั้นฉีดฉีดแล้วค่ะแล้วก็ไปบูสเข็มสามก่อนเดินทางด้วย
ครับผม อืมอุ้มเหมือนกันไหมครับ
เหมือนกันค่ะ แต่ว่าพวกหนูมีประสบการณ์เพิ่มเติมก็คือ พอไปถึงสเปนปุ๊บอยู่ได้ประมาณแค่สามสี่วันติดโควิดที่สเปนค่ะ แต่ก็ทำให้รู้ว่าอ๋อการกักตัวที่นั่นก็คือแบบเขาไม่ได้ซีเรียสเหมือนไทยก็คือแบบอ่าถ้า you ป่วย you กลับไปห้องนะ you กักตัวแค่เจ็ดวัน
อืม
you หาย you กลับมาทำงานแค่นี้ค่ะ
อืม อ่ะเปิดมาเป็นเรื่องนี้แล้วโควิดที่นู่นครับพอเราติดโควิดที่นู่นแล้วการดูแลของเขาเป็นยังไงบ้างดีกว่าเพราะว่าแน่นอนว่าเราออกไปไหนไม่ได้เนาะการซื้อของอะไรก็ไม่ได้การกักตัวหรือว่ามาตรฐานของการกักตัวเขาเป็นยังไงบ้างครับอุ้ม
ใช่ ก็ดีค่ะคือแบบถ้าคุณไม่ป่วยนะคือคุณต้องกักตัวที่บ้านแค่เจ็ดวันแล้วก็ที่เหลือก็
อืม
คือถ้าป่วยหนักก็ให้โทรไปหาโรงรถโรงพยาบาลให้มารับแต่ว่าถ้าไม่ป่วยหนักก็คืออยู่บ้านแค่นั้นค่ะจบ
อืม แล้วเขามีจัดยาจัดอะไรอย่างนี้ให้ไหมครับ
ไม่มีค่ะ
ไม่ค่ะก็คือ
ซื้อเอง
คุณไหวคุณก็ออกไปซื้อข้าวได้เป็นการกักตัวที่ออกไปข้างนอกได้
อืม
คือมันก็ดีตรงที่ เราเราไม่อดนะคะแต่คนที่ไม่เป็นโควิดก็ระแวงระแวงหน่อยเพราะเขาไม่รู้ว่าคนไหนเป็นว่าอะไรแบบนี้ทุกคนใส่แมสเหมือนกันช่วงนั้นอะไรแบบนี้
อืม แต่เราก็ต้อง save ตัวเองถูกไหมครับก็คือก่อนออกไปก็มีการปิดแมสปิดอะไรใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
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 ทีนี้ถามทั้งสองคนเลยแน่นอนว่าการไปต่างประเทศแต่ละครั้งเรามีข้อกังวลเนาะ ก่อนจะไปต่างประเทศนะครับสิ่งที่เราคาดหวังไว้หรือว่ากังวลมากที่สุดอะเป็นอะไรเดี๋ยวเอาอุ้มก่อนเลยก็ได้ครับ
สำหรับหนูนะคะความกังวลก็คือกลัวว่าจะไปอยู่ที่นู่นไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วแบบด้วยความที่มันต่างวัฒนธรรมต่างอะไรหลายๆอย่างแบบก็คิดว่าเออตัวเองจะอยู่ได้ไหมแล้วก็ภาษาภาษาอังกฤษตัวเองก็ไม่ได้ดีขนาดนั้นจะสื่อสารกับเขารู้เรื่องหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
ของจี้
ตัวจีจี้
น่าจะเป็น culture shock พวก รถ public transport บ้านเขาแบบนี้ค่ะ
อืม
แบบ ไปถึงเราเราไปเจอยุโรปครั้งแรก เราต้องทำการบ้านดีๆว่าแบบต่อรถยังไงอะไรแบบนี้
อืม
อีกอย่างหนึ่งก็คือเขาส่วนใหญ่เขาจะนั่งรถไฟเป็นหลักมันไม่เหมือนบ้านเราเราก็ต้องแบบศึกษาเรื่องตั๋ว เราต้องต่อรถยังไงอันเนี้ยหนูกลัวเรื่องการเดินทางมากกว่า
อืมครับแล้วพอไปที่นู่นล่ะ พอเขาเรียกว่าอะไรนะพอตอนแรกเราเตรียมตัวเตรียมความพร้อมแล้วใช่ไหมแล้วพอไปที่นู่นบรรยากาศแรกดีกว่าวันแรกที่เราไปถึงสเปนเลยวันที่เขามารับเราเนี่ยเป็นยังไงบ้างครับจี้เดี๋ยวเอาจี้ก่อนก็ได้ครับ
ก็ ก็ยังก็ตอนวันแรกที่ไปถึงสนามบินก็ติดต่อ professor ผ่านยังผ่านอีเมลอยู่ตอนนั้นยังยังไม่มีโซเชียลมีเดียอย่างอื่นเพราะว่าต่างชาติก็จะใช้พวก
อืม
WhatsApp อะไรแบบนี้แต่ว่าช่วงนั้นก็ เมลกันแล้วก็กว่าจะหา professor เจอ <laughs> แต่ professor ก็ไม่ได้แบบมาสนามบินบ่อยอะไรเงี้ยค่ะก็ หากันพักนึง <laughs> แล้วก็ พอเจอกันก็ถ่ายรูปรายงานอาจารย์จงดีว่าเจอเพื่อนอาจารย์แล้วอะไรแบบนี้ <laughs> แล้วก็ big hug กันครั้งหนึ่ง
อืม ครับผมอุ้มอ่ะเหมือนกันไหม
ใช่ค่ะ เหมือนกันเลยค่ะแต่ว่าหนูตื่นเต้นมากเพราะว่าตอนที่หนูนั่งรถกับ professor ใช่ไหมคะเป็นรถยนต์หนูนั่งหน้าแล้วแบบโปรก็จะแบบชี้ให้ดูเออตรงนี้นะอยู่ตรงนี้สวยอยู่ไปเที่ยวนะตรงนี้ดีอันนี้ไปยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
professor จะแนะนำแบบเออนะเดินทางอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้อะไรค่ะก็แบบ
อืม
บอก
แล้วบรรยากาศของจริงๆอ่ะเขาชอบบอกว่า คนไทยจะชอบกลัวตมของแต่ละที่
อ่า
ที่นั่นเป็นไงบ้างอุ้ม
ไม่มีเลยค่ะ
ก็คือชิลเลย
ชิลเลยหนู happy มากหนู happy กับทุกสิ่งในสเปน
อืม
หนูโอเคมากค่ะ
ครับผมทีนี้แหละพอเสร็จจากที่วันแรกเนี่ยแน่นอนว่าวันแรกอาจจะไม่ได้ไปแลบเลยเนาะ แต่พอไปแลบไปเจอเพื่อนๆในแลบบรรยากาศในแลบเป็นยังไงบ้างครับอุ้ม
บรรยากาศในห้องแลบใช่ไหมคะทุกคน
ครับ
friendly มากค่ะคนสเปนนี่คือแบบ you จะทำแลบได้ไม่ได้ you joy เปิดเพลงกันหนูก็เต้นในห้องแล้วเขาก็แบบเฮ้ย you บอกเป็นคนสเปนมาก you เต้นได้ทุกที่เลยหนูว่าใช่ค่ะใช่หนูแบบหนู happy มากแล้วก็ทำแลบก็โอเคแบบทุกคนแบบช่วยกันอย่างเงี้ยค่ะหนูมีพี่เลี้ยงชื่อพี่เดียน่า
อืม
เขาแบบเขาสอนทุกอย่างตั้งแต่แบบเริ่มต้นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้นะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับผม จี้อ่ะจี้เหมือนจะเป็นคนเรียบร้อยกว่าจี้ไม่ได้ไปเต้นกับเขาใช่ไหมลูก
ก็ก็เต้นตามโอกาสเวลามีปาร์ตี้กับที่แลบอะไรแบบนี้ค่ะ
อืม
คือตอนแรกก็คุยกับพี่พสวท ว่าแบบเตรียมตัวยังไงแล้วบอกว่าจี้อาจจะไปสเปนนะแล้วพี่เขาบอกว่าคนสเปนอารมณ์ดีดีเลยแล้วจี้ก็แบบจริงเหรอวะพอไปเจอพอไปถึงสเปนจริงๆก็ก็จริงค่ะ <laughs> แบบว่า เหมือนเหมือนที่อุ้มบอกอะค่ะแลบได้ไม่ได้สุดท้ายเขาก็มาจอยหลังเลิกแลบปาร์ตี้
ใช่
สังสรรค์กินเบียร์อะไรนู่นนี่เขาก็ไม่ได้เครียด
อืม ครับผม ครับผมจี้แล้วทีนี้ในส่วนของพื้นฐานดีกว่าเราเอาพื้นฐานของการเรียนวิทยาศาสตร์ของเราไปใช้ที่นู่นเนี่ยเราใช้เยอะไหมครับหรือว่าเราต้องมี basic อะไรบ้างที่จะไปทำงานที่นู่นได้อย่างคล่องตัว
ก็ น่าจะเป็นพวก พื้นฐานปริมาณสารอะคือก็คือการคำนวณการเตรียมสารอะไรแบบนี้การใช้เครื่องมือทั่วไปเลย แล้วก็ถ้าขั้นสูงขึ้นไปอีกก็จะเป็นเครื่องมือพวกแก๊สโครมาโทกราฟ
อืม
ก็คือการแยกสารสมรรถนะสูงอะไรประมาณนี้ค่ะ
ครับ
อันนั้นจะเป็นเครื่องมือขั้นสูงค่ะ
อืมถามอุ้มหน่อยอุปกรณ์ที่นู่นกับที่เรา ไม่ไม่เอาเป็นข้อแตกต่างเนาะมีความยากง่ายยังไงครับ
คืออุปกรณ์ที่นู่นนะคะจะต้องมันจะมีคนสอนมีเจ้าหน้าที่ที่แบบคอยสอนเราเลยโดยเฉพาะว่าเออเครื่องนี้คุณใช้อย่างนี้นะคุณถ้าเหมือนเรามี
อืมอืม
paper ใช่ไหมคะเราต้องการวิจัยเรื่องนี้เราเอา paper ไปยื่นเขาก่อนไปปรึกษาเขาก่อนว่าอ่า
อืม
paper นี้ทำได้ไหมคะมีเครื่องนี้ไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วหนูรู้สึกว่าตรงเนี้ยมันมีความสะดวกกว่าในไทยแล้วก็
อืม
อุปกรณ์ความยากง่ายก็คืออุปกรณ์มันมีความใกล้เคียงอยู่แล้วค่ะเพราะว่าอุปกรณ์เนี่ยเป็นสากลใช่ค่ะ
อืม ครับผมทีนี้ งานวิจัยที่เราไปทำสี่ปีแน่นอนว่าการไปสี่ปีมันไม่ได้ไปเล่นๆแน่นอนมันต้องมีโปรเจกต์อะไรสักอย่างหนึ่งในช่วงเวลาสั้นๆตอนนั้นเนี่ยทำคนละเรื่องกันหรือว่าเรื่องเดียวกันครับ
ทำเรื่องเดียวกัน
เรื่องเดียวกันเลยนะครับเรื่องเดียวกันเนี่ยให้ให้ใครเป็นคนตอบก็ได้ครับว่าเรื่องที่ทำเนี่ยเกี่ยวข้องกับอะไรแล้วก็มีวัตถุประสงค์เพื่ออะไรครับ
สี่เดือน เดี๋ยว
เอาง่ายๆเลยก็ได้ว่าทำอะไรในสี่เดือนที่นู่นโปรเจกต์ของเราคืออะไร
ก็คือ professor จะมอบหมายงานส่วนเคมีวิเคราะห์ให้พวกเราสองคนเป็นหลัก จะให้พวกเรา วิเคราะห์พวกสารอะไรเขาเรียกสารปนเปื้อนนะคะสาร contaminant ที่ หลักๆก็คือเป็นสาร plasticizer ก็คือสารก่อพลาสความเป็นพลาสติก
อืม
ใช่ค่ะ
มันมีความเป็นอันตรายเพราะว่า โครงสร้างมันค่อนข้างซับซ้อนทีนี้อาจารย์ก็จะให้เรา ศึกษากับเครื่องมือก็คือนำสารเนี่ยไปศึกษา สภาวะที่เหมาะกับการวิเคราะห์โดยเครื่องเสร็จปุ๊บเราไปลงตัวอย่างจริงก็คือใช้ลงในตัวอย่างไม้
อืม
เราก็จะสกัดสารปนเปื้อนเนี่ยจากตัวอย่างไม้แล้วก็นำมาวิเคราะห์ด้วยเครื่อง เอ่อพวกเครื่องมือขั้นสูง พวกแก๊สโครมาโทกราฟอะไรประมาณนี้ค่ะ
ค่ะ
ครับผม ปัญหาที่เกิดขึ้นมีอะไรบ้างครับพี่ถามอุ้มบ้างนะ
อ่า
ปัญหาที่เกิดขึ้นจากการวิจัยครั้งนี้
ปัญหาที่เกิดขึ้นปัญหาแรกเลยใช่ไหมคะก็คือ สารเคมีค่ะคือแบบด้วยความที่มันเป็นพอมันเป็น real sample เหมือนแบบเรา absorb ไม้ใช่ไหมคะ
อืม
ปรากฏว่าเครื่องมันมีปัญหาคือเราไม่สามารถสกัดสารออกจากตัวไม้ได้
อืม
แล้วทำให้เราอะต้องหาเครื่องใหม่ที่แบบสามารถสกัดได้แต่ว่าประสิทธิภาพการสกัดอะค่ะคือมีรุ่นพี่ที่เขาเคยสกัดแล้วเขาบอกเออเครื่องเนี้ยสกัดได้ไม่เต็มร้อยนะก็คือตรงนี้ค่ะทำให้มันเป็นปัญหาแล้วก็
อืม
เหมือนเครื่องมือเวลาเราวัดใช่ไหมคะเครื่องมือบางตัวเนี่ยมันสามารถ detect ได้ขนาดแบบมี paper รายงานไว้แล้วว่าเออเครื่องมือนี้ใช้ได้นะแต่พอเราไปทำจริงๆไม่สามารถทำได้เราก็ต้องแบบไปหาเครื่องมือเครื่องใหม่ที่แบบสามารถวิเคราะห์ได้ค่ะ
อุ้มจะบอกว่าประสบการณ์ที่เกิดขึ้นในที่นู้นก็คือประสบการณ์จากรุ่นพี่หรือว่าจากอาจารย์เนี่ยก็มีผลมากๆใช่ไหมครับต่อการวิจัย
ใช่ค่ะ ค่ะ
ครับผมทีนี้ครับอาจารย์ที่นู่นครับกับอาจารย์บ้านเราแน่นอนว่าพี่พี่คิดว่า feeling มันต่างกันอาจารย์ในช่วงสอนกับอาจารย์ในช่วงฟรีสไตล์หรือว่าช่วงเลิกงานแล้วเนี่ยมันจะคนละ feel กัน
อืม
อาจารย์แตกต่างกันยังไงบ้างครับที่นู่น พูดพูดพูดได้เลยครับเดี๋ยวตัดไม่ตัดก็แล้วแล้วแต่หนูครับ
อ่า อ้าว หมดเลยโอเคค่ะ
เอางี้อาจารย์ที่ไทยก่อนดีกว่าอาจารย์ที่ไทยอาจจะเป๊ะเป๊ะเป๊ะหรือว่าอย่างเงี้ยพี่ไม่แน่ใจว่าอาจารย์ที่สเปนเขาจะเป๊ะเหมือนของเราไหมเอาอุ้มก่อนแล้วกัน
อาจารย์อาจารย์ที่สเปนไม่เลยค่ะแบบเสมือนพี่สาวคนหนึ่งเลยอาจารย์ที่สเปนคือแบบ
อืม อืม
เข้ามาถึงก็แบบกอดก่อนแล้วแบบอ่าแลบเป็นยังไงบ้างแล้วก็บอกอะไรงี้งี้เขาบอกเออ
อืม อุ้มจะบอกว่าอาจารย์อิทธิพลเนี่ยแกไม่ใช่พี่ชายเลยใช่ไหมครับ
อาอาจารย์อิทธิพลคือพี่ชายค่ะอาจารย์คือเริ่มต้นเนี่ยหนูทำอาจารย์อีกคนนึงมาก่อนใช่แล้วแบบแต่พอมาอยู่อาจารย์อีกก็แบบเหมือนพี่ชายเหมือนน้องสาวค่ะเพราะว่า discuss สามารถ discuss กันได้ทุกวันนี้ก็แบบเดี๋ยวก็แบบ discuss กันเรื่องนู้น discuss กันเรื่องนี้ค่ะก็
ก็แสดงว่าคล้ายคลึงกัน
คล้ายคลึงกันค่ะกับอาจารย์อีก
ไม่มีอะไรแตกต่างกันนะครับแล้วก็ความน่ารักก็คงจะเป็นการสอน แบบอิสระก็คือให้เราช่วยกันคิดคืออาจารย์วิทย์ข้อดีอย่างหนึ่งคือแบบให้โจทย์ไปอยู่ไปคิดนะอยู่ติดปัญหาอะไรก็อยู่ค่อยมาถามอีกที
ใช่ค่ะ ใช่
จี้อะครับอาจารย์จงดีครับจี้กับอาจารย์ที่นู่นเป็นยังไงบ้างครับ
ก็ค่อนข้างฟรีสไตล์เหมือนกันค่ะ ไม่ได้กดดันเรามากก็คือ มอบหมายงานมาแล้วอยู่ไปจัดสรรเราเองจัดสรรเวลาเองถ้ามีปัญหาอะไรก็เข้าไปปรึกษาเป็นช่วงๆก็คล้ายคลึงกันค่ะก็ นี่ก็น่ารักค่ะ
อืม
friendly
ทีนี้ครับแน่นอนว่ามันมีเด็กหลายคนเนาะที่อยากจะไปฝึกงานหรือว่าอยากจะไป เขาเรียกว่าอะไรครับไปทำแลบอย่างเราแล้วก็ไม่ใช่เป็นพสวทก็มีที่อยากไปซึ่งมันมีสหกิจศึกษาเนาะอย่างที่รู้ว่าถ้าเขาติดต่ออาจารย์ได้เนี่ย skill ที่เป็นพื้นฐานเลยหลังจากที่เราไปฝึกมาสี่เดือน เด็กวิทย์ไทยเราเนี่ยต้องเตรียมอะไรบ้างครับที่ว่าจากประสบการณ์เราเลยเราไปอยู่ที่นู่นมาแล้วสี่เดือนเนี่ยเราคิดว่า skill ที่เราต้องฝึกเพิ่มอ่ะมีอะไรบ้างถามอุ้มก่อนดีกว่าครับ
Skill แรกเลยค่ะคือภาษาอังกฤษเพราะว่าเราอยู่ต่างประเทศเราต้องใช้ภาษาอังกฤษเป็นหลัก skill ที่สองก็ถ้าเป็นพวกวิทยาศาสตร์ก็ต้องแบบคุณต้องแบบเตรียมสารนู่นเตรียมสารนี้เป็นหรือว่าถ้าเกิดว่าสมัยนี้มีอาจจะคุณจะสร้างเป็น smart calculate สำหรับแบบการคำนวณสารตัวนี้อะไรเงี้ยก็ดีค่ะแล้วก็นอกจากนี้หนูคิดว่าต้องเตรียมพวกประเภท
อือฮึ อืม
ความพร้อมด้านร่างกายด้าน
อืม
แบบมันต้องปรับตัวนะคะแบบ
อืม
อยู่ที่นู่นแล้วแบบถ้าเหมือนเหมือนหนูเนี่ยหนูลงทะเบียนเรียนที่นี่ด้วย
อืม อืม อืม
แล้วที่นี่เรียนเก้าโมงเช้าแต่หนูต้องเรียนตื่นมาตีสามหัวรุ่งเพื่อยกขึ้นมาเพื่อลุกขึ้นมาเรียนตอนเช้าแล้วก็แบบทำให้หนูรู้สึกว่า
อืมอืม
ไม่เอาแล้วชีวิตแบบนี้เราจะแบบเราต้องจัดสรรเวลาใหม่ถ้าเกิดเราจะไปต่างประเทศจริงๆค่ะ
ครับผม จี้อะลูกมีอะไรบ้างที่นู่นที่เราต้องฝึกหรือว่า skill ที่เราต้องไป ใช้ที่นู่นแล้วเรารู้สึกว่าเราต้องมีเพิ่ม
ค่ะก็อย่างแรกก็เหมือนของอุ้มก่อนภาษาอังกฤษแต่ว่า
อืม
มันไปปรับจูนกันได้ที่ต่างประเทศหนูคิดว่าอันนี้ แล้วก็อย่างที่สองก็พื้นฐานด้านวิทยาศาสตร์หลักๆก็คือการเตรียมสารทั่วไปอะไรแบบนี้แล้วก็ถ้าเรารู้ว่าเราจะต้องทำแบบเกี่ยวกับการใช้เครื่องมือขั้นสูงถึงแม้ว่าอยู่ที่ไทยเนี่ยเราอาจจะไม่เคยใช้เครื่องแต่ว่าเราควรจะทำการบ้านแบบศึกษาหลักการทำงานเครื่องคร่าวๆพอไปที่นู่นเราจะได้ไม่ชงไปเจอเครื่องปุ๊บอ่ะรู้แล้วว่า
อืม
อันนี้คือส่วนที่รับสารส่วนนี้คือวิเคราะห์อะไรแบบนี้ค่ะอันนี้คือส่วนด้านของวิทยาศาสตร์ส่วนด้าน การเตรียมตัวในการใช้ชีวิตก็ ก็น่าจะเป็นการวางแผนล่วงหน้าดีๆแล้วก็ ร่างกายก็สำคัญเหมือนกันค่ะ
อืม แน่นอนครับมันนอกเหนือจากการทำแลบการไปต่างประเทศเนี่ยมันมีเรื่องของ travel ด้วยมันมีเรื่องของการเที่ยวมันมีเรื่องของการใช้ชีวิตมันมีเรื่องของอิสระด้วยช่วงเวลาเที่ยวเนี่ยที่นู่นเป็นยังไงบ้างครับอยากให้เก็บบรรยากาศว่าที่นู่นเราชอบอะไรเรารู้สึกว่าอะไรที่เรารู้สึกว้าวของเขาหรือว่าอะไรที่เรารู้สึกว่ายังประทับใจจนถึงตอนนี้เลยนะครับถามจี้ก่อนก็ได้ครับจี้ว่ามา
ค่ะก็ ว้าวแรกเลยก็คือตึกค่ะ <laughs> ตอนที่เข้าก็คือตอนอยู่ในหอในมหาลัยมันจะอยู่นอกเมืองพอเข้าไปเมืองเราจะได้เห็นตึกสไตล์ยุโรปเหมือนที่เราเห็นในเน็ตมาทั้งชีวิตค่ะไปเห็นด้วยตามันก็แบบโอ้ว้าวดีสุดท้ายก็คือถ่ายรูปอยู่แต่พลาซ่าตรงนั้นนะคะไม่ได้ move ไปที่เที่ยวที่ plan ไว้สักที อันนั้นคือวันแรกที่ไปจริงๆ
อืม แล้วตอนหลังเป็นไงบ้างครับ
แล้วก็ ตอนหลังก็เริ่มเริ่มเริ่ม move จากพลาซ่าแล้ว ไปเที่ยวที่อื่นบ้างก็ไปตามแลนด์มาร์คของสเปนอะไรอย่างนี้ของ Barcelona มันก็ ก็สวยดีส่วนใหญ่ที่เที่ยวก็จะเป็นโบสถ์ มันก็มันไม่ได้เยอะเหมือนที่ไทยอะค่ะแล้วก็มันก็สวยเป็นแบบสไตล์ฝรั่งสไตล์ยุโรปอีกอย่างหนึ่งอากาศ อากาศของเขาจะสบายถนนเขาจะสะอาด
อืม
อากาศดีแล้วก็รถขนส่งก็สะดวกค่ะ
เรื่องจราจรนะครับที่นู่นเป็นยังไงบ้าง ดีกว่าเราไหมหรือว่าเหมือนกัน
เอ่อ
ที่นู่นไม่มีไฟจราจรค่ะเหยียบเต็มแม็ก อาจารย์ professor หนูขับรถก็คือแบบเหยียบไม่มีเบรก
ทำยังไง อาทีนี้อุ้มอะครับประทับใจอะไรที่นู่นบ้างบรรยากาศเป็นว่า
อ่าประทับใจที่นู่นใช่ไหมคะ
อืม
คือพลาซ่าคาตาลุญญาค่ะทุกคนต้องรู้จักที่ตรงนี้คือที่นี่รวมทุกอย่างค่ะตั้งแต่คุณจะช้อปปิ้งคุณจะเที่ยวหรือว่าคุณจะแบบชิลแถวชายทะเลหรือว่าชิลบนภูเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็แบบพลาซ่าคาตาลุญญาคือให้ทุกอย่างแล้วด้วยความที่หนูอ่ะเป็นคนชอบเดิน
อืม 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 อืม
หนูเดินทั่วเลยค่ะแล้วแบบไม่เปิด map ก็ไป
อืม
มันคือผังเขาดีนะคะคือผังเขาอาจจะแบบมีความตั้งเป็นล็อกเป็นล็อกเป็นล็อกผังเมืองเขาดีมากแต่ว่าถ้าด้วยความที่เราไม่เปิด
อืม ครับ
map เราก็จะงงอยู่นะคะแล้วเหมือนแบบหนูเดินไปแบบไปเที่ยวใช่ไหมคะแบบแบบจะไปซากราดาฟามิเลียซึ่งเป็นสถานที่สำคัญของบาเซอะไรเงี้ย
อืมอืม
ก็หนูเดินไปก็แบบระหว่างทางหนูก็ได้แบบอ๋อร้านนี้อยู่ตรงนี้นะอ๋ออันนี้อยู่ตรงนี้อะไรเงี้ยค่ะก็แบบ
ส่วนใหญ่จะมีเพื่อนๆมาดูแลไหมครับหรือว่าไปกันเองเลย
ได้ feel ไปกันเองเลยค่ะ
แต่ว่าโชคดีที่รู้จักพี่คนไทยที่แบบทำแลบอยู่มหาลัยเดียวกันอะไรเงี้ยค่ะมีอยู่สามสี่คนก็ได้แบบรวมแก๊งคนไทย
อืม
เวลาจะไปทริปทริปประเทศอื่นในเชงเก้นนะคะก็ชวนกันไปด้วยกันนี่แหละ
ครับผม
ดี
ทีนี้ครับแน่นอนว่ามันไปในช่วงที่มันมีโควิดอยู่เนาะอยากให้ทุกคนเล่าบรรยากาศโควิดของที่นู่นบ้างว่าเป็นยังไงบ้างเผื่อนักเรียนที่กำลังจะอ่านักศึกษาที่กำลังจะไปเนี่ยเขาได้เตรียมตัวกัน ใครก่อนก็ได้ครับ
อ่าเดี๋ยวจี้ก่อนก็ได้ค่ะ
จี้ก่อนก็ได้ครับ
ก็ส่วนใหญ่ช่วงนี้เขาจะใช้แบบเวลาเดินทางจะใช้พวกวัคซีน certificate หรือว่าวัคซีนพาสปอร์ตเป็นหลักหรือไม่ก็ผลตรวจ
อืม
พี ซี อาร์ ลบอย่างใดอย่างหนึ่งนะคะแต่ว่าเมื่อก่อนอาจจะแบบเคร่งครัดว่าต้องมี พี ซี อาร์ ลบก่อนบินสามวันอะไรแบบนี้แต่ว่าอันนี้ช่วงนี้เขาลดมาตรการแล้วแล้วก็ที่ยุโรปตอนนี้ก็ถอดแมสกันแล้วค่ะเป็นโรคประจำถิ่นเรียบร้อยแล้ว
อืม ครับผมเหมือนกันไหม
ใช่เหมือนกันค่ะหนูว่าไม่ต้องปรับตัวอะไรเลยไปต่างประเทศมีแค่ในไทยเนี่ยที่ต้องปรับ
อืม ครับทีนี้เราแน่นอนว่าพอเราไปเนี่ย มันจะมีบรรยากาศการมันมีมันมันมีความประทับใจในการเจอใช่ไหมครับแล้วมันก็มีบรรยากาศการจากลา
อือฮึ
อ่าวันที่เรารู้ว่า อย่างนี้ก่อนดีกว่าครับ ตอนที่เราอยู่ที่นู่นสี่เดือนเนี่ยเรามีการเขาน์ดาวน์บ้างไหมว่าเอ้ยจะหมดแล้วนะจะหมดวันแล้วนะแล้วพอมาถึงงานเลี้ยงที่ต้องกลับมาไทยจริงๆนะบรรยากาศของวันนั้นเป็นไงบ้างจี้
ก็มันจะมีเขาเรียกว่างานปิก้าปิก้าประมาณ
อืม
หนึ่งถึงสอง วีก่อนกลับ
อุ้มพูดเสริมได้เลยนะอืม
ค่ะ
ปิก้าปิก้าก็คือเป็นการแชร์อาหารร่วมกันของเพื่อนในแลบอะไรเนี้ยค่ะเพราะว่าเพื่อนในแลบจะเป็นนานาชาติทีนี้ก็จะมีอาหารจีน
อืม
ไทยที่เป็นเอเชียแล้วก็มียุโรปก็พวกอิตาลีถ้าเป็น
อืม
South America ก็อาร์เจนตินา
ใช่
โบลิเวียอะไรประมาณนี้ค่ะก็แชร์ร่วมกันตอนพักเที่ยง ค่ะแล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือที่นู่นเขาจะพักเที่ยงบ่ายสอง แล้วก็เวลาพักครั้งหนึ่งเขาจะ ลากยาวเลย
ยาวไปเลยค่ะ
<laughs> เขากินเสร็จแล้วแต่เขาแบบคุยอีกประมาณชั่วโมงหนึ่ง
ใช่ค่ะ
อืม
แล้วก็ที่นู่นพอตอนแรกหนูไปใช่ไหมคะมันเป็นช่วงฤดูหนาว
ครับ
แบบก็มีอากาศแบบดีนิดนึงเลยนะคะแบบอุ้ยไม่ร้อนเลยอะไรเงี้ยแดดอ่อนๆแต่พอฤดูร้อนเท่านั้นค่ะเพื่อนหนูจับหนูไปลากกลางไปนั่งกลางกินข้าวกลางแดดแล้วหนูก็แบบไม่กล้าบอกเขาว่า
อืม อืม
ยูไอไม่ชอบแดดเลย
จะบอกว่าเอเชียโดนแดดมาตลอดค่ะ
ไม่ได้ไม่ไหวเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อ๋อแสดงว่าตอนที่เราไปอยู่เนี่ยเราอยู่ก็อยู่ในในช่วงบรรยากาศของสองฤดูพอดี
ใช่ค่ะ
โอ้ perfect ครับทีนี้แล้วทีนี้การจากลาเป็นยังไงบ้างอาจารย์เพื่อนๆเป็นไงบ้างครับอุ้ม
เอ่ออาจารย์กับเพื่อนๆใช่ไหมคะหนูก็ไปสัญญาพอดีหนูอะสนิทกับพี่คนจีนแล้วหนูก็แบบเออเดี๋ยวหนูให้หนูเรียนจบนะหนูจะไปเที่ยวประเทศจีนให้ยูเป็นไกด์เลย
อืม อืมอืม
แล้วก็บรรยากาศการจากลาคือต้องเกริ่นก่อนว่าก่อนสัปดาห์ที่เราจะกลับอะค่ะประมาณหนึ่งสัปดาห์มีงานโอลิมปิกเกมของคณะวิศวะที่เราไปทำก็คือทุกคนแบบ happy enjoy แล้วหนูก็แบบใส่พลังงานเต็มที่มากเพราะว่าหนูคิดว่า นี่คือครั้งสุดท้ายที่แบบหนูจะได้จอยโอลิมปิกเกมกับเขาแบบ
อืม
ถ้าหนูมีโอกาสแล้วอาจจะเป็นครั้งหน้าใช่ไหมคะแต่ว่าตอนนี้มันนี่คือสุดท้ายแล้ว
เอาอืม
สัปดาห์สุดท้ายก่อนกลับอะไรอย่างงี้
ใช่ ก็คือทุกคนก็แบบกอดก่อนที่จะก่อนที่หนูจะกลับอะค่ะก็แบบยูพรุ่งนี้จะกลับแล้วนะทุกคนแบบกอดเอาก็มีคนเอาขนมมาให้อะไรอย่างเงี้ยค่ะแบบไม่ได้เตรียมอะไรมาให้นะให้ขนมแต่ว่าทุกคนกอดแล้วยิ่งพี่ที่ดูแลหนูคือพี่เดียน่าเนี่ยก็คือ
อืม อืม
อันนี้บอกลาแล้วบอกลาอีกกอดแล้วกอดอีก
อืมอืมอืม
ค่ะ แล้วก็พวกเราก็เตรียมพวกพวงกุญแจเป็นกระเป๋าใส่เหรียญเล็กๆลายรูปช้างอะไรเนี้ยเป็นสัญลักษณ์ของประเทศไทยนิดๆก็เอาไปแจกทุกๆคนในแลบตอนนั้นซื้อมาจากไทย
ครับ อืม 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 เขา เขาก็ดีใจเนาะ
ใช่ค่ะดีใจ
เออแล้วก็เขาก็ถามว่า
อืม
นี่ยูซื้อมาจากไทยเลยเหรอเขาก็ว้าวนิดนึงแล้วก็อีกอย่างเขาก็เห็นรูปช้างก็ถามว่า what is meaning อะไรประมาณนี้ถามว่ามันคืออะไรช้างคืออะไรก็บอกเล่าเล่าไป
อืม อืมครับทีนี้ อ่าจากประสบการณ์ที่นู่นนะครับ อ่าสี่เดือนที่คิดว่าเราได้แลกเปลี่ยนหรือว่าเราได้เรียนรู้อะไรเยอะแยะเลยเราวางเป้าหมายในอนาคตยังไงบ้างครับอาจี้ก่อนก็ได้
ก็ จากไปการจากการไปฝึกสี่เดือนเนี่ยจะทำ field สิ่งแวดล้อม
อืม
แล้วทำให้เตี้ย รู้สึกชอบขึ้นมาเพราะว่าได้ลอง field ใหม่ก็คือเขาจะใช้ตัว จุลินทรีย์อะไรพวกนี้ด้วยในการย่อยสลายสารพิษอะไรแบบประมาณนี้แล้วก็นำเคมีวิเคราะห์ไปใช้ด้วย ทีนี้มันเป็น field ใหม่ของจี้ด้วย จี้ก็เลยสนใจด้านสิ่งแวดล้อมเพิ่มขึ้นมาคือตอนแรกที่จะอยากเรียนด้านอาหารปอโทที่จุฬา
อืม
ทีนี้พอจี้สนใจด้านสิ่งแวดล้อมก็เลยสมัครสิ่งแวดล้อมสำรองไว้เป็นตัวเลือก
อืม
แต่ว่า
อืม
มันก็เป็นการเปิด field ใหม่ที่ดี
ครับ
ทำให้เราแบบ อยากศึกษา
เฮ้ยพี่พี่พี่ว่าพี่ว่ามันดีเลยครับมันมันมันการเรียนมันเหมือนอาจารย์เดี๋ยวขอขอแวะไปที่อาจารย์อิดนิดนึงอย่างเงี้ยเหมือนกับอาจารย์อิดเลยที่แบบว่าเปิดตัวเองไปอีกโลกหนึ่งแล้วรู้ว่าเฮ้ยโลกของนวัตกรรมมันน่าสนใจอุ้มล่ะครับจากประสบการณ์ที่นู่นเราอยากจะทำอะไรต่อหรือว่าเรามี
ค่ะ
plan ยังไงบ้าง
ก็เหมือนที่จี้บอกนะคะเราที่ทำงานที่นู่นเป็นสิ่งแวดล้อม
อืม
ส่วนใหญ่หนูจะเน้นเป็นการใช้เครื่องมือมากกว่าค่ะเพราะว่าหนูกลับมาที่เนี่ยหนูทำเกี่ยวกับอิเล็กโทรเคมซึ่งแบบมันก็จะแบบ
อืม
งานมันก็จะอยู่คนละสายอยู่แล้วอยู่แล้วใช่ไหมคะแต่ว่าเหมือนแบบเราสามารถเอาเทคนิคบางเทคนิคที่เราใช้ตอนอยู่สเปนค่ะเอามาใช้ได้ที่นี่เหมือนแบบ ตรวจการตรวจวิเคราะห์สารเพิ่มเติมอะไรอย่างนี้เป็นการยืนยันผลไปอีกรอบหนึ่งส่วนใหญ่จะเป็นความรู้ด้านนี้ค่ะ
ก็คือจะไปใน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 ทิศทางนี้ต่อไป
ใช่ค่ะ
ทั้งสองคนก็คือเรียนต่อแน่นอน
หนูเรียนต่อปอโทกับอาจารย์อิทธิพลที่นี่อยู่แล้วค่ะ
ได้ไหมครับทีนี้ครับถามทั้งสองคนเลยดีกว่าว่า มีโอกาสได้ขอบคุณดีกว่าทีนี้แหละขอบคุณแต่พี่กลัวไม่ครบเพราะว่าน่าจะต้องขอบคุณเยอะแน่เลยอ่ะให้จี้ก่อนขอบคุณใครบ้างครับจี้
ก็ คนแรกเลยก็ขอบคุณอาจารย์จงดีบุรณชัยอาจารย์ที่ปรึกษาโครงงานคนที่สองก็อาจารย์ทัศดาสุขสวัสดิ์เป็นอาจารย์ที่ปรึกษาชั้นปี แล้วก็อย่างที่สามก็คือห้องแท็บแล้วก็พี่ๆในห้องแท็บทุกคน แล้วก็อยากเอ่ยชื่อให้ครูคนที่สี่ก็คือพี่จินดารัตน์เจ้าหน้าที่ทุน อันนี้ก็คือหลักๆที่ที่แบบที่มีส่วนก่อนไปเยอะมากๆในการเตรียมตัวอะไรแบบนี้ค่ะ
อ่ะที่สเปน
ส่วนที่สเปน
จำได้ไหม
ก็ก็คือพี่ไดอาน่า
ครับ
พี่เดียนาพี่อาจารย์
เป็น
professor ปากี professor มอนเซ่
ปากีมอนเซ
อืม
แล้วก็มีพี่ราฟา
พี่
อืม
พี่
พี่ก็คือพี่ๆในกลุ่มวิจัย
อายิยูเนี่ย
ครับผม
เดียวกัน
โอเคคำถามมาอย่างนี้ครับคือถ้าพี่มีตั๋วใบหนึ่งเลยเออเนี่ยวันนี้บอกว่าเออเอาจี้ไปอุ้มไปไปเลยสเปนวันนี้แล้วจะไปทำอะไรที่นู่นบ้างเอาอุ้มก่อนจะทำอะไร
อ่า หนูอะวางแผนไว้แล้วพี่อิดตอนนี้อะค่ะว่าปอโทอะคือหนูได้ต้องได้ทุนวิจัยไปต่างประเทศอยู่แล้วก็หนูอะวางแผนว่าถ้าหนูไปสเปนอีกครั้งหนูจะไปทำกับคณะวิทยาศาสตร์ซึ่งหนูดู professor ไว้แล้วค่ะว่า professor คนนี้ที่หนูจะไปทำด้วยเกี่ยวกับ electrochem เกี่ยวกับ variable อะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็ ก็เนี่ยวางแผนไว้แล้วก็อาจจะเที่ยวเพิ่มเพิ่มเติมในสเปน
<laughs> อ่ะจี้ล่ะครับอยากไปไหนบ้าง
ก็น่าจะไปหา professor ปากีก่อน professor มอนเซก็คือทุกคนที่แลบที่
อืม
Barcelona
อืม
แล้วก็ไปเยี่ยมเยียนอะไรแบบนี้นะคะ
ครับ
แบบว่าฉันได้กลับมาแล้วนะ <laughs> แบบนี้ เขาตอนก่อนกลับเขาก็บอกว่าถ้าคุณมีโอกาสมาเรายังอยู่ที่เดิมเราทำ postdoc อยู่ที่
อืม
ใช่
นี่ <laughs> ก็คือก็ใช้เวลาหลายปีอะไรประมาณนี้
อื ม อ่ะถามนิดนึงสี่เดือนที่เรารู้สึกพลาดมากอยากย้อนเวลากลับไปแล้วอยากไปทำที่นู่นมากคืออะไรครับ คือหมายถึงว่าแบบพลาดอะเหมือนพี่อยากไปญี่ปุ่นแล้วพี่มีความรู้สึกว่า ยังไม่ได้ไปบาร์อาหารกลางคืนเลยอย่างเงี้ยื
อ ม
เอออยากไปอะไรบ้างจี้ที่พลาดมาแล้วว่าสี่เดือนแบบเฮ้ยทำไมไม่ไปตรงนั้นน่ะกลับมาบ้านแล้วเอ้ยทำไมเราพลาดมากเลยเราไม่ไปที่นี่มีมีที่ไหนบ้างครับที่พลาด
อ่า ก็ เป็นเป็นภูเขาสเปนนะคะชื่อว่ามอนเซอร์แรต จะเป็นภูเขาหน้าตาแปลกๆหน่อยมันก็เป็นแลนด์มาร์กอีกอย่างหนึ่งของ Barcelona ก็คือตอนแรกที่จะไปก่อนกลับแต่ว่าเหนื่อย <laughs> ก็เลยเลือกนอนพักค่ะ
ครับ
<laughs> แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือถ้าย้อนกลับไปได้อยากจะ ช่วงเดือนแรกๆมันยังปรับตัวแล้วก็อีกอย่างหนึ่งพอเราติดโควิดตอนแรก มันก็ homesick ทีนี้เดือนแรกมันอยู่ในขั้น homesick ค่ะกราฟอยู่ใน homesick พอหลังๆมันก็เริ่มขึ้นค่ะ <laughs> ก็คือเริ่มปรับตัวได้จริงๆก็อยากย้อนกลับไปแบบแบ่ง
อืม อืม
แบ่งการแผนการเที่ยวให้มันอยู่ใน ทุกเดือนไม่ได้ไปจุกอยู่เดือนสุดท้ายอะไรแบบนี้ค่ะ
อืมการจัดการเวลาก็สำคัญ
ใช่ใช่
เนาะอุ้มอะครับ
เหมือนกันค่ะก็คืออาจจะเป็นแผนเที่ยวแล้วก็แผนทำงานที่เพิ่มขึ้นหนูอยากจะแบบไปศึกษาเพิ่มเติมเกี่ยวกับงานว่าถ้าเป็นงานสายอื่นที่เป็นใกล้เคียงกับงานที่หนูทำอยู่อย่างเงี้ย มันเป็นยังไงบ้างอะไรเงี้ยค่ะเพราะว่าหนูถาม
อืม
professor ว่าเนี่ยหนูเหมือนทำ electrochem ใช่ไหมคะเออ electrochem ใน วิศวะเนี่ยเป็นยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะหนูอยากจะกลับไปศึกษาเพิ่มเติมเกี่ยวกับรายละเอียดของมัน
อืม ครับผมทีนี้สุดท้ายแล้วท้ายสุดแล้วครับมีน้องๆเนี่ยอยากจะไปเหมือนมีโอกาสที่อยากจะไปแบบเราบ้างอย่างเงี้ยครับสิ่งที่อยากให้จีจี้แล้วก็อุ้มได้ฝากเอาไว้ให้กับน้องๆคณะวิทยาศาสตร์หรือว่าน้องๆที่อยากไปทำฝันกับเขาหรือว่าอยากจะทำแลบต่างประเทศเนี่ย เราคิดว่าสิ่งที่อยากจะพูดถึงน้องๆอยากบอกอะไรบ้างเชิญครับ
ก็อยากจะฝากว่าก็คือให้เตรียมตัวให้พร้อมสำหรับการการไปเพราะว่า พอเวลาโอกาสมาถึงแล้วเนี่ยบางทีมันไม่มีเวลาให้เราที่จะได้เตรียมตัวเลยค่ะแบบอยู่ดีแบบอ่ะไปก็คือวางแผนปุ๊บไปเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เตรียมตัวสอบภาษาอังกฤษเตรียมตัวอ่านหนังสือเกี่ยวกับเทคนิคเตรียมตัวเกี่ยวกับวิทยาศาสตร์เตรียมตัวเกี่ยวกับทุกสิ่งทุกอย่างที่แบบเราจำเป็น ใช่ค่ะแล้วก็หาความรู้ search เพิ่มเติมแบบการทำวีซ่านะประเทศนี้ประเทศนี้เป็นยังไงการปรับตัวใช้ชีวิตยังไงที่นู่นมีธรรมเนียมอะไรบ้างอะไรเงี้ยค่ะเราจะได้ไม่ไปผิดกฎของเขาใช่
ครับผมจี้มีอะไรเสริมไหม
ก็ น่าจะคล้ายๆกันก็จะเป็นการวางแผนเนิ่นๆวางแผนระยะยาวเลย ไม่ได้ว่าแบบ สองสามเดือนมันมากกว่านั้น เจี้ยวางข้ามปีเลยก็คือตั้งแต่ปีสามจะขึ้นปีสี่ วางแผนตั้งแต่แบบทำโปรเจกต์ปีสี่เราจะไปเดือนไหนแล้วก็มันจะเป็นคาบเกี่ยวที่สัมภาษณ์เรียนต่อปอโท ที่จุฬา
อืม
หนูก็ต้องติดต่อกับทางมหาลัยกับทางคณะที่หนูจะเข้าว่า หนูขอเป็นออนไลน์ได้ไหมอะไรแบบนี้เพราะว่าบางที่เขาจะจัดสอบข้อเขียนหรือไม่ก็สัมภาษณ์แบบ onsite แล้วที่ก็ต้องติดต่อเขาเนิ่นๆ
อืม ทีนี้สุดท้ายสุดสุดท้ายอีกแล้วครับ ครอบครัวทีนี้บ้างดีกว่าแน่นอนว่าภูมิคุ้มกันที่ดีคือครอบครัวครอบครัวสนับสนุนเรา ยังไงบ้างครับแล้วก็อยากจะขอบคุณอะไรครอบครัวแน่นอนว่าครอบครัวเป็นสิ่งสำคัญแหละเหมือนแอบแอบไปเห็นของจี้ก็เหมือนกันชอบไปกันเป็นทีมอย่างเงี้ยแต่แต่ยังไม่มีเฟซอุ้ม อยากจะพูดอะไรถึงครอบครัวบ้างไหมครับในการสนับสนุนเราจนมาถึงตอนนี้ครับอาจี้ก่อนก็ได้
ก็ ก็ขอบคุณที่ที่เปิดใจให้จี้ไปก็คือตอนแรกอะจี้จะไปคนเดียวแล้วแม่ก็เป็นห่วงแต่แต่หนูบอกว่าไม่เป็นไรแม่คนอื่นเขาก็ไปคนเดียว
อืม
<laughs> จี้ก็แบบมันก็ปรับตัวกันได้มันก็เรียนรู้กันได้แล้วแม่ก็หนูก็คุยกับแม่มาตั้งแต่ปีสามคุยมาเรื่อยๆสุดท้ายแม่ก็เออแม่ก็แบบให้ไปโดย
อืม
อัตโนมัติแล้วก็ ตอนไปตอนที่หนู homesick อะค่ะก็โทรหาแม่ทุกวันเลย
อืม
อืมแล้วก็ก็เขาก็แบบ
ครับ มีร้องไห้ไหมที่นู่น
ทีนี้ เออ เอาจริงๆร้อง
<laughs>
ร้องกับแม่นี่แหละ
แน่นอนแน่นอนเพราะว่าไป
<laughs> โทรร้องกับร้องไห้กับแม่แล้วก็
อืม
แล้วก็แม่ก็น้ำเสียงก็ดูชิลมากทีนี้ทำให้หนูคิดได้ว่าอ๋อเขา เขาไม่ได้กังวลไปตามเราอะเราอยากทำให้เขาเป็นห่วงเราก็เลยปรับตัวมาหลังจากนั้น
ครับ อุ้มเหรอคะ
บ้านหนูสนับสนุนค่ะทั้งพ่อทั้งแม่ happy มากพอแบบรู้ว่าหนูจะไปต่างประเทศก็แบบ
อืม
ไปเลยไปทำแล้วก็เหมือนค่าใช้จ่ายอย่างเงี้ยค่ะแบบเงินที่นู่นมันแพงกว่าเงินที่ไทยใช่ไหมคะก็แบบเวลาเงินไม่พอแบบ
อืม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 
เขาก็ส่งมาให้ใช้จ่ายแล้วถามเออพอไหมถ้าไม่พอขอเพิ่มได้นะแล้วก็แบบคือพ่อแม่ happy ทุกอย่างค่ะแล้วก็แบบตอนที่จะมาก็ตอนที่จะไปก็ไปส่งถึงสนามบินตอนกลับก็
ครับ อืม
มารับ แล้วก็แบบไม่กลัวเลยว่าหนูแบบเอาโควิดมาฝากพ่อแม่หรือเปล่าไม่กลัวเลยค่ะใช่
ครับ ครับผม
สนับสนุนทุกอย่าง
ก็ขอบคุณมากๆสำหรับน้องๆสองคนนะครับวันนี้ที่ให้สัมภาษณ์กับพวกพี่แล้วมีโอกาสอยากจะแชร์อะไรก็สามารถแชร์มาให้พี่วันนี้ขอบคุณจีจี้แล้วก็น้องอุ้มครับครับสวัสดีครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ
โอเค ครับ